ชานเกมเมอร์ นะ
โอ้โห
เฮ้ยอย่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราล่วงเฮ้ยเรา อย่านะ อย่าพาเราไปอย่าพาเราไป อย่าพาเราไปเจ็บตัวนะโอ้ย โอ้ยมาแล้วมาดี <laughs> เกือบล่วงเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยล่วง โอ้โห200กว่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
พิซซ่า สวัสดีค่ะ
โอเควันนี้เราจะมาเป็นล้อรถนะ
วันนี้เรา ใช่
กติกาก็คือถ้าเราออกเขตถ้าเราไม่มีกระดองอ่ะเป็นรถเป็นอะไรอ่ะมันจะไม่ให้เราผ่านซื้ออะไรก่อนไหมตอนนี้มีตังค์อยู่เท่าไหร่ฮะดูของผู้ชายแกเป็นลูกบอลเห็นปะ
มาแล้วนี่
เนี่ยซื้อลูกบอลได้
793 นี่น่าอร่อย
ไหนอ่ะ
พิซซ่า
เอาเป็นพิซซ่าเอาเลยฮะเราใครจะเป็น
แป๊บนึงนะแป๊บ
host ฮะ
นี่
โอเคพระชาไปแจมนะพระชาไปแจมนะไปเลยฮะไปเลย <laughs> ล้อจักรยานอ๋อทำไมล้อพิซซ่าเป็นล้อพิซซ่า
เฮ้ยเดี๋ยว อยู่นิ่งๆสิ
เอามาดิฮะมาดิฮะมายัง
เอ้า เออไป
โอเค ไปเลยฮะไปเลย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 
let's go
ง่ายมากมันมียากกว่านี้ไหมฮะ
มี
มีเหรอ
ไป
ไปเลยฮะไปเลยฮะอ๋อให้ไปตามทางฮะให้ไปตามทางฮะเก็บเหรียญด้วยฮะเก็บเหรียญอ๋อเก็บเหรียญไว้ซื้อของได้โอเคเข้าใจกติกาละ
หนักมากเลยนะเนี่ยตัวชาเนี่ย
พระจันทร์เป็นลูกบอลนะพระจันทร์เป็นลูกบอลนะ
ถึงแม้ว่า พิซซ่า
จ้า
มีเป็นพิซซ่า
เอาแล้วถ้าพระจันทร์เก็บเหรียญผัดหมี่ได้เหรียญด้วยปะ
ได้เหรียญเหมือนกัน
อ๋อก็คือมันจะเป็นของใครของมันใช่ปะเหรียญของใครของมันโอเคกติกาก็คือให้เราขึ้นไปข้างบนให้สูงที่สุดฮะห้ามตกลงมา
ล้อมันไม่สรพงษ์เลยเอ้ยล้อมันไม่สมพงษ์กันเลย
ไม่สรพงษ์ชาตรี เย่ สมพงษ์ โอเคฮะไปเลยฮะต้องค่อยๆไปฮะอุ้ยอย่า
ไป ไป
เฮ้ยเริ่มมีไม้ห่างๆแล้วเริ่มมีไม้ห่างๆเฮ้ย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 ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนเฮ้ยยังไม่ทันไหลยังไม่ทันไหลจะล่วงแล้ว
ไป
โอเค
Let's go
เพิ่งจะ 83M ฮะโอ้โห ง่ายมากเลยฮะ
Let's go
何？
ไปเลยฮะจักรยาน
Let's go
ต้องเอาโครงจักรยานไปด้วยฮะ ดีฮะ this way เขาบอก this way โอเคทางนี้เอ๊ะเอ้าคนมีไปไหนแล้วอ่ะเออติดเออ
เออ
เยอะ เอาไปเลยเอาไปเลยเฮ้ยล่วงเพื่อนล่วงไปแล้วเดี๋ยวอย่าเพิ่งใจเย็นนะใจเย็นนะเพื่อนจะล่วงนะเฮ้ยเดี๋ยวต้องกระโดดเฮ้ยเหรียญนะเหรียญพ่อจะกลับไปเก็บเหรียญแป๊บนึงได้ไหม
ได้
เฮ้ยขอโอ้ยอย่าเสียดายนะขอเก็บเหรียญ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 หน่อยเออติดโอเคไปเลยเฮ้ยล่วงเฮ้ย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 ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ไป
นายขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาโอ้โห ไม่น่าพาไปเก็บเหรียญเลย เฮ้ยโอ้ยผ่าน 100M แรกฮะเย้
เย้
เย่ผ่าน 100M แรกแล้วโอเค
เดี๋ยวมีเปลี่ยนก่อนเปลี่ย
เอาเลยเดี๋ยวไปเลยไหม เปลี่ยนอะไรเปลี่ยนอะไร
นรูปร่างเอ้ยไม่ใช่เปลี่ยน
เอาเหรอ ซื้อ ของอ่ะ
เงินไม่พอว่ะ
เฮ้ยใครมาเกาะเราเนี่ยเฮ้ยอย่าเรายังไม่ไปเดี๋ยว
ออกหน่อยออก
โอเคเอารถยนต์ดีกว่าเราต้องโหดกว่าเดิมเราต้องเป็นรถยนต์
อันนี้ ไม่เอาเนี่ยแหละ
เอาเหรอเอาอันนี้เหรอ
ลองดูแบบอันเล็กๆอ่ะมันอาจจะตกเฮ้ยเดี๋ยว
ไป เฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยเป็น
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเราเป็นทั้งสองอย่างได้เลยเหรอ
เออ
โอ้เป็นทั้งรถทั้งจักรยานเลยเอาไปคู่เลยก็ได้เอาไปเลยอ่ะ
ว้าว เฮ้ยรถตก
เออเพื่อนเฮ้ยเพื่อนล่วงไปแล้ว
โอ
โอ้ย้โหมีเลเซอร์ด้วยเราต้องสามัคคีอะสามัคคีปืนพลังอะเฮ้ยเอ้ยเอ้ยทำไมโอ้ยแดงเถือก <laughs> โดนไปนิดนึงฮะโดนไปนิดนึงฮะ
แมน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 
ไปเลยฮะ แมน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 จักรยานเป็นแมนแมน
ไป let's go ไป
ไปเลยฮะไปเลยฮะเอ้ยยากมากเลย
โคจิโคจิโคแซ
ไม่เห็นยากเลยชิลมากเลยฮะยากกว่านี้ไหมฮะเอาติดติดติดอะไร
เอ๊ะ ไป
อ๋อให้กดก่อนนะเฮ้ยเขาให้กดก่อน
ฮะ อ๋อเหรอ
เขาให้กดก่อนสวิตช์
sorry
โดดเลยฮะไปเลยฮะไปเลยฮะ
โอ้ย สามัคคีกันคือพลัง
โอ้ยติดติดโอ้ยติดโอ้ยดึงให้หน่อยดึงโอ้ยโอ้ยโอ้ยดึงเราหน่อยดึงเราหน่อยโอ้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 ยติดโอ้ยโอ้ยติดโอ้ยโอ้ยเอาล่วง
ลงมาก่อนลงมาก่อนลงมาก่อน
เอาลงก่อนโอเคเลยเอาใหม่เอาใหม่ฮะ
แล้วค่อยกระโดดใหม่
ไปเลยฮะไปเลยฮะไปเลยฮะ
อึ๊บ อึ๊บอึ๊บ
ล่วงเลย
ว่าย
ภาระ
何
ภาระผู้ชายเป็นภาระโอเคเอาใหม่ฮะ
อี อี
อึ๊บ
อี
เนี่ย
เอ
เฮ้ยทำไมกระโดดเลยแต่
อ
<laughs> ติดที่เรา กดใหม่เอาสวิตช์เอาหายอ๋อโอเคกดใหม่ฮะกดใหม่ไปเลยฮะทำไมเขาไปกันเร็วจัง
ไปมา เออเดี๋ยว
ได้แล้ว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 เอาไปได้
อึ๊บอึ๊บ ไป
เฮ้ย
ไป
มันไปเลยไปเลยเย่
ไป
โอ้โห
เก็บเงิน
โอ้โหอันนี้ยากเยอะเฮ้ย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 
เออ มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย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 ดึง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 โอเคมาแล้ว
ได้แล้ว
ดึงดึงต้องขึ้นทางนี้เหรอใช่เหรอ
เออไม่รู้อ่ะไม่รู้
เอาไปผิดทางแล้วนี่ทางนี้ทางนี้
อ่ะ ยืดตึง
นะโอ้เอาอีกเอาอีกอันนี้อีก
ตึง ตึง ตึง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 
โอเค ง่ายง่ายนี่ง่ายไปฮะอู้อะไรอะไปทางไหนอ๋อมันบอกไปทางนี้ฮะเขาบอกให้กดปุ่มอะ
เดี๋ยว ไปนึงไปนึง
เขาบอกให้กดปุ่มอะไรอะให้โดดขึ้นได้เหรอโดดขึ้นได้เหรอเขาบอกให้กดปุ่มนี้
นี่ทางนี้เลยทางนี้เลยไม่เป็นไร
กดปุ่มสีเขียวนี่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 
ขึ้นมาไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ปุ่มสีเขียวอยู่ ปุ่มสีเขียวอยู่ข้างบนนี้ วันนี้ตาม
ไม่ต้องเพราะฉันฟังหมีนะ
ผมได้กด เอากดแล้ว
คือ
นี่จะกระโดดเลยเหรอเอาจริงเหรอ
เรา เพราะฉันไม่ฉลาดเลยอ่ะ
เอากระโดดได้เหรอเดี๋ยวมันจะยากนะเดี๋ยว
เออ มันกระโดดขึ้นด้านบนที่มันเป็นแง่งตรงนั้นน่ะ
มันจะเสียเวลานะถ้าล่วงไปอ่ะ
เออ
เราเอาชัวร์เราเอาชัวร์เอ้ยเอานะฮะโอ้โหล่องไม้ล่องไม้เฮ้ยอย่าเพิ่งดึงอย่า
เออ
เฮ้ยดึงเราขึ้นไปหน่อยตอนนี้ดึงได้แล้วโอ้ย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 ลำบากยากเย็นโอเคไปฮะไปเลยฮะ ไปฮะไปเลยฮะเฮ้ยเฮ้ยดึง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 เพื่อนเฮ้ยโอ้ยล่วงเอาใหม่ใหม่เอาแล้วเริ่มยากแล้วร้อยกว่าร้อยกว่าเริ่มยากเอาไปทางไหนจะไปทางไหน ทางไหนทางนี้เฮ้ยอย่าไปรูตรงนั้น ไปตรงไหน เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เพราะฉันเป็นบอลน่ะเพราะฉันตัวอ้วนอ่ะ
เอาล่วงเอาแล้วไงเอาแล้วไงเริ่มเจอยากแล้ว นะฮะ นะฮะ
ไปไปไป
เอาไป
สามัคคีคือพัง
สามัคคีคือพังสามัคคีคือพลังเยอะ
ไป
นะฮะ
เอ๊
นี่อันนี้เดี๋ยวดูก่อนมันไปทางไหนเฮ้ยเฮ้ยขึ้นมาเฮ้ยขึ้นมาขึ้นมาโอเค อันนี้ทางนี้อย่างงี้โอเค มันดึงกันนี่แหละมันดึงกันเลยฮะ
ไป let's go
ทางไหนทางนี้เหรอใช่เหรอไปฮะไปเลยเริ่มหลงทางอ๋อนี่ไงนี่ไม้มีร่องอีกแล้วไม้มีร่องอีกแล้วไม้มีร่องปึ๊บฮะ โอ้ยเหรียญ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 นะฮะปึ๊บ
ไป
เดี๋ยวมาดีฮะโอ้เฮ้ยเพื่อนทำไมเพื่อนยังค้างอยู่นี่เพื่อนเข้าใจแล้วเราเข้าใจนายแล้ว
เออ
เฮ้ยเราเข้าใจนายแล้วโอ้ยโอ้ย
ลงมาลงมาก่อน
ลงก่อนลงก่อน
ค่อยขึ้น
ค่อยขึ้นมาโอเค
สามัคคีค่อยๆกระดึบค่อยๆกระดึบ
คือพลังสามัคคีคือพลัง
ไปคนละทาง
โอเคโอเค
ด่าสั้น
เฮ้ยมาดีฮะมาดีฮะ
เขาทิ้งสละเรือเลยอ่ะเขาสละรถ
เฮ้ยเอา
เฮ้ย
เอาลวงเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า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 เรามาไกลแล้วมาไกลแล้วล่วงล่วงเดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วง
มาไกลแล้วอย่าล่วง
อย่าล่วงนะอย่าล่วงนะ
คนละทางคนละทางไปคนละทาง
ทางเดียวกันก็ได้ไม่เป็นไรนะมาชันดึงให้ชันช่วยดึงให้เฮ้ยมาดีไหมเฮ้ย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 โอ้โหอันนี้อันเดียวทางเดียวกันเดียวกันไปเลยไปแล้วมาดีฮะมาดี
ถ้าเราเป็นหนึ่งเดียวกันเราก็จะชนะ
ใช่ฮะ
ถ้าเราเป็นหนึ่งเดียวกัน
ชัยชนะอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมฮะ
何
โอ้โหเฮ้ยเหรียญอะโอ้โหเสียดายเหรียญอะอยากได้เหรียญ
ไม่เป็นไร
นั่นไงเสียดายเหรียญเฮ้ยติด
เฮ้ยถึงแล้วเย้
เฮ้ยโอ้โห 200M แล้วเย่เย่เย่ไปเลยไหมจะซื้ออะไรเปล่า
เดี๋ยวซื้อรถนี่อันนี้เลย
มีอะไรบ้างอะซื้อรถได้ด้วยเหรอ
ซื้อนี้ได้ไหมอะ
มีอยู่แค่300อะซื้ออะไรได้บ้าง
นี่สวยไหม
ไหนมันมีอยู่ไหนเฮ้ยมันมีเป็นอะไรอะพิซซ่า
ก็มันเป็นพิซซ่าตั้งแต่แรก
อ๋อเป็นพิซซ่าแต่ไหนกันดีกว่าไปเลยไหมไปเลยไหม
เดี๋ยวเฮ้ยมันซื้อของได้ดีกว่าซื้อรถก็ได้
ทำไมหัวมันซักกระเดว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  หัวมันซักกระเดวกระเดวกระเดว
เรามาเป็นรถยนต์กันดีกว่า
โอ้โหกระยานว่ายากแล้วเอ้ยเอารถยนต์เลยเหรอ
ยนต์เลย
อ๋อรถยนต์เลยรถยนต์เลยไป เดี๋ยวนะไปล้อหน้าดีกว่าไปล้อหน้าไปล้อหน้าแล้วกูไปเลยนะ
Let's go
เอ้ยโอ้โหแต่ยากตรงนี้แหละ เอาเป็นรถยนต์เลยเหรอ
รถยนต์เลย
เฮ้ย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 มันเอาแล้วไงเอายากไปไหมอ่ะ
กระดึบค่อยกระดึบค่อย
มันติดอ่ะมันติดรถอ่ะ
ค่อยกระดึบค่อยกระดึบ
เอาไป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 
ค่อยกระดึบ
ล่วงอีกอ่ะ
ขึ้นมา
โอ้ยติดอะไรอ่ะติดอะไรติดอะไร
ไป
โอ้ยติดอะไรลงมาก่อน
โอ้ยรถติดรถติด
โอ้ติดรถนี่แหละ โอ้ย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 รถโอ้ยโอ้ย
ค่อยๆไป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 
ค่อยๆไปค่อยๆไป มาดีมาดี มาดีฮะ มาดีมาแล้วมาแล้วโอ้ยโอ้ย โอ้ยลำบากเหลือเกินโอ้โห โอ้โหไปไป
ไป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 
โดดโดดโอเค โอ้อะไรเอ้ยติดอะไรติดรถนี่แหละติดโครงรถ
มันติดรถหว่าอะไรวะ
เฮ้ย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 นี่มาดิเอ้ยลากกันช่วยกันลากนะ สามัคคีคือพลังนะ
สามัคคีคือพลังแน่นอน สู้ๆพวกเรา
อ๋อติดอะไรติดอะไร
ติดรถนี่แหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าดึงอย่าดึงเราอย่าดึงเราไป
ค่อยๆไปค่อยๆไป
เนี่ยมาดีฮะมาดีมาดี มาดิมาดิเอ๊ะขึ้นมาขึ้นมา
ไปไปไป
เหนื่อยแทน นะ เฮ้ยอย่าเฮ้ยเราล่วงเฮ้ยเรา อย่านะ อย่าพาเราไปอย่าพาเราไป อย่าพาเราไปเจ็บตัวนะโอ้ย โอ้ยมาแล้วมาดีเกือบล่วงเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยล่วง โอ้โห200กว่าโอ้ยตุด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 เฮ้ยขยับมานี่ดูขยับมานี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหแล้วล่วงยาวเลย เฮ้ยเฮ้ยนายโอ้ยโอ้ยโอ้ยเหรียญเหรียญ เกาะผนังสักทีหนึ่ง
ลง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 
โอ้ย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 เจอกลัวชั้นล่างแน่ๆดูแล้ว เฮ้ยเฮ้ยก่อได้เหรอก่อได้เหรอเฮ้ยก่อได้เหรอก่อได้ไปขึ้นเลยขึ้นเลยเอ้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 ยดึงเราขึ้นไปด้วยดึงเราขึ้นไปด้วย
เกาะตรงนี้เกาะตรงนี้
เอ้ยโอ้ยเกาะไว้เกาะไว้ขึ้นมาเราขึ้นไปด้วยพาโอ้ยขาโอ้ยขาเอ้ย เอ้ยพาเรา พาเราเอ้ย เฮ้ยพาเราขึ้นไปด้วยโอ้ย ดึงดึงเออเออโอ้เหนื่อยแทนโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห
spawn ดีกว่า spawn กลับไปที่เดิม
spawn เออ spawn spawn ได้ปะ200
เออเอ้ยทำไมเราหัวล้าน
เฮ้ยเรา200 200โอเค
ทำไมพวกเราหัวล้าน
ไหนอะเฮ้ย
หัวล้าน
ต้องเสียทรงผมเหรอ spawn ต้องเสียทรงผมเหรอ
หัวล้าน
แกเป็นมนุษย์หัวล้าน
หัวล้านแมน
เอามาไปจะเอารถยนต์เหมือนเดิมหรือจักรยาน
รถยนต์
โอ้โห
ไปนอนปะขึ้นเรือเลย
อ๋อขึ้นมา
อะไร
เอาไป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 เลยไปเลยไปเลยไปเลย เฮ้ยจะมาดีฮะ
ใครสอนใครสั่งใครสอนให้ขับรถผิดด้านให้ขับรถผิด
ไม่รู้อะเอาไอ้นี่ล่วงเพื่อนล่วงไปแล้วคนนึงเพื่อนล่วงไปแล้วคนนึง เออเฮ้ยขาหมุนเป็นเฮลิคอปเตอร์เลย เฮ้ยอย่าดึงลงไปเฮ้ยอย่าดึงเราลงไป เฮ้ย เฮ้ยขึ้นมาขึ้นมาก่อนโอเคโอเค
ค่อยๆไปค่อยๆไป
นะฮะไปเลยฮะ
สามัคคีคือพลัง
สามัคคีคือพังเฮ้ยโอ้ล่วงอีกแล้ว เฮ้ยพาเราพาขึ้นไปก่อน
ว่าอย่าดึงเลยดิ
ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนรอดไหมเนี่ยโอ้ย ไปเลย เฮ้ยชิบ อึ๊บโอ้ยมาขึ้นมาขึ้นมาโอ้ยเฮ้ยอย่าล่วงเฮ้ยอย่ามันจะล่วงอย่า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  วเฮ้ยเกาไว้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 เฮ้ยโอ้ยโอ้ย
ขึ้นมาเพื่อนขึ้นมาขึ้นมา
โอ้ยมาดีมะมาดี
โอ้
โอ้ยโอ้ย
โอ้
เราขอโทษที่บอกว่าง่ายไปเราขอโทษ
โอ้
เราขอโทษโอ้ย จะเอาล่วงเงี้ยมันดึงกันนะ เฮ้ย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 พาเราขึ้นไปหน่อยพาเราขึ้นไปหน่อยเราโอ้ยโอ้ย เฮ้ยอย่าดึงเฮ้ยอย่าดึง เฮ้ยอย่าดึงอย่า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 ดึงเรา
ช่วยด้วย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 
อย่า ดึงเราลงไป อย่า
save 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 ด้านล่างด้านล่าง save save
โอ้ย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 ตรงไหนจุดไหนจุดไหน
เ
เฮ้ยเหรียญเหรียญเหรียญเออตรงนี้เออโอเคโอเคร้อยกว่าอยู่เลย
ออ โอ้ ยเสียดายว่ะ
โอ้ย teleport teleport
โอ้ยเสียเอ้ยผมมาแล้วผมกลับมาแล้ว
ไหนอะเห็นมีผมเลย
ผมพวกเรากลับ
หัวโล้นเหมือนเดิม ทำไมมันมีผม เดี๋ยวนะ teleport อีกทีนึง ไม่ผมไม่มีแล้วว่ะ
เอ้ย สงสารว่ะ
เอาอีกเหรอเอารถอีกเหรอ
ไม่มี เออนี่แหละ
เอาไปไปไป
เออ
โหจะไม่ผ่านแล้วตรงรถนี่แหละ
อึ๊บ
ปึ๊บปึ๊บ
เราค่อยๆไป
เอาค่อยๆไปเราค่อยๆไป
แว้นไปเลย
ไปแล้วไปแล้วตรงนี้แหละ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 ยาก มันดึงกันไปแล้ว
มันติดแค่ตรงนี้ตรงเดียวแหละ
เออ
ค่อยๆไปค่อยๆไป
ต้องลากมันไปก่อนเอาเดี๋ยวนะยืนรอกันตรงนี้ นั่นไงมันโดดไม่ถึงอ่ะเฮ้ยดึงให้หน่อยดึงให้หน่อยดึงเราหน่อยดึงดึงดึงเออเออเออไปแล้วไปแล้วโอ้โหอะไรวะเนี่ย
เออ มามามา ไม่เว้นไว้
โอ้ยไหนมองไม่เห็นทางแล้วเนี่ยไปไปไป
ไป let's go let's go เลยโอ้
Let's go
go
เฮ้ยหมูอ่ะเฮ้ยติดอะไรติดโครงรถเนี่ยแหละ
พระชาน
เฮ้ย ติดโครงรถอ่ะเดี๋ยวนะเฮ้ย เฮ้ย อะมาแล้วเฮ้ยล่วง เฮ้ยล่วง เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วเออเออเราประคองได้อยู่เราประคองได้อยู่เราไหนขึ้นมาไหนไหนไหนขึ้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 นไม่ใช่หลง เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่โอ้โหเราจนน้ำตาไหล
เออน้ำตาไหลแล้วตอนเนี้ย
โอ้ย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 
เออไปไป
โอ้ยโอ้ยไปไปไปโอ้
โอ้ยโอ้ย
ต้องมันดึงมันติดอะไรเนี่ย
เออ
แล้วเฮ้ยเอ้ามีร่องเหรอตรงเนี้ยโอ้โหยังจะมีร่องอีกเหรออุ้ย
ไป ไป
กลับก่อนกลับก่อนกลับก่อนเออ เออเออแล้วมาแล้วมาเยอะมาดิเอ้ยไปได้ฮะมาได้ขาก็หมุนติ้วๆเลยขา
มามา เออได้ เออ
แล้วมาแล้ว
รอด้วยสิ
มาแล้ว มันต้องคอยกันอ่ะใครไปก่อนก็ไม่ได้ด้วยนะนั่นไงล่วง
เพราะฉะนั้นเรามานับไหม
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
หนึ่งสองเดินหนึ่งสองเดินไหมอ่ะ
โอ้ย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 โอเคโอเคโอ้ยผ่านได้โอเค
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเดินอยู่นิ่งๆ
ไหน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 
เราไปพร้อมๆกันหนึ่งสองไป
อัพ หนึ่งสองไป
ดึบไป
ไปไปโอ้โอ้ไปทางนี้ทางนี้ทางนี้มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้เอาดึงมาก่อนเออดึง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 ไอ้เหี้ยอยู่ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
ว้า
เพื่อนขึ้นมาก่อนเพื่อนเอ้ย เอ้ยเพื่อนขึ้นมาก่อนโอเคโอเค
อ่า ไป
มาทางนี้มาทางนี้
หนึ่งสองไปหนึ่งสองไปโอ้
มาเลยมาเลยไป เอาไปหนึ่งสองไป
ย โอ้ยติดรถ
ติดรถนี่แหละติดรถเนี่ยมันไม่ไป
หนึ่งสองไป
เฮ้ย
หนึ่งสอง
โอ้มีร่องตรงนี้ด้วยเหรอเอ้ยตรงนี้มีทางให้โดดอยู่ มีทางให้โดดมีทางให้โดดตรงนี้โอ้มาช่วยเราอยู่โอเค
ไปไปไป
โอ้ยติดโอ้ยเหรียญก็ห่วง
ค่อยๆไปค่อยๆหยุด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 
อ๋อมา
หยุดกันหนึ่งสองกระโดด
เรากระโดดมา
หนึ่งกระโดด
อึ๊บเอามา
กระโดด เออได้แหละสุดยอด
อะไรฮะ อึ๊บอึ๊บนะฮะ
อึ๊บกระโดด
อึ๊บกระโดดกระโดดอึ๊บอึ๊บกระโดด
อึ๊บกระโดด
อึ๊บกระโดดมองไม่เห็นทางอะโครงรถเนี่ย
อึ๊บกระโดด อึ๊บกระโดด
อึ๊บกระโดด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 โอ้เฮ้ยติดอะไรเอา
อึ๊บกระโดดอึ๊บกระโดดกระโดด
อึ๊บอึ๊บกันล่วงอึ๊บกันล่วง อย่าล่วงอย่า โอ้ยล่วงสองรอบ
มาหนึ่งสองกระโดด
อึ๊บกระโดดกระโดดไปดิ
หนึ่งสองกระโดด
กระโดด
หนึ่งสองกระโดด
กระโดด หนึ่งสองกระโดด
หนึ่งสองกระโดดหนึ่งสองกระโดด
กระโดด อุ้ยมาดีฮะอุ้ยผ่านแน่นอนละเฮ้ยมันมีกี่
โอ้ติดรถติดรถติดรถโอ้ติดรถติด
โอ้เอาติดรถ เคยได้ยินแต่รถติดอันนี้ติดรถ เอาได้ เอ้ยอึ๊บไอชิม
เออ หนึ่งสองกระโดด
อึ๊บ หนึ่งสองกระโดดไป
หนึ่งสองกระโดด
ไปชิม
หนึ่งสองกระโดด
กระโดดอุ้ยมาดีฮะ
โอ้ยลงหนึ่งสองกระโดด
เฮ้ยไปทางไหนไปทางไหนไปทางไหนทางไหน
หนึ่งสองกระโดดเออนี่แหละ
โอเคสามัคคีแล้วอุ้ยโอ้ยมันมีหิมะด้วยอ่ะเอาเลยไปเลยฮะไปคนละทางไปคนละทาง
สำเร็จแล้ว ค่อยๆกระโดด
ไปชิบ
หนึ่งสองกระโดด
กระโดดทางไหนอะไปทางไหนต่อนี่เหรอ
หนึ่งสองกระโดด
เฮ้ยชิบ ไปเลยฮะไปเลยฮะ
หนึ่งสองกระโดด
หนึ่งสองกระโดด
หนึ่งสองกระโดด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 
ชิบ โอ้ยโอ้ยลูกโป่งโอ้ยไปเลยโอ้โหว้าว เฮ้ยอันนี้หมูอ่ะอันนี้แค่เดินตรงๆไปก็ได้แล้วเนี่ยโอเค
ไปไปไป หนึ่งสองกระโดด
มันติดโครงรถนี่แหละ
เออ
ติดโครงรถเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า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 พึ่งอย่าพึ่งเอาอย่าพึ่งอย่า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 เอ้ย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 อย่าอย่าเอ้ยล่วงอ่ะ
เออ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเกาะเกาะโอ้ยไม่ไปอ่ะ โอ้ยโอ้ยเอ้ยเกาะไว้เกาะไว้เกาะไว้เอ้ยเออโอ้ยพักก่อนพักก่อนโอ้ย
เอ้
โอ้ยโอ้ยยังไงอ่ะเอ้าโอ้มัน170กว่าต้อง
ย
teleport ไป200ดีกว่าโอเคมาใหม่
เออ แป๊บนึงมาสุ่มอันนี้ก่อน
เฮ้ยเพราะฉันได้600แล้วอ่ะ
สุ่มหัวก่อน
เฮ้ย600ได้เลยรถนี่รถสีชมพู แต่ไม่เห็นสีชมพูก็เป็นสีแดงปกติเป็นลูกบอลนะ
พระชานหัวล้านเหมือนเดิมเลยอ่ะ
เออทำไมหัวล้าน แล้วหัวก็งอกแงกงอกแงกงอกแงก
ไม่รู้
เอาไปไปไป
เอาเลยดีอันนี้ดีกว่า
ไปจักรยานเหรอ
เออไป
ไปไป
มามาเร็วเร็วเร็ว
เอาไปไปไปมาแล้วมาแล้วไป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 
เออ
แล้วอุ้ยจักรยานก็หมูเลยดิ เออเอาติดแล้ว เอาติดแล้วเอาติดแล้ว
ไปไปไป
อ๋อไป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 อาชีพอุ้ยเขาไปคนเดียวก็ได้อ่ะเก่งอ่ะถ้าคนเดียวมันก็ง่ายเลยดิ
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้ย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 จะรอดไปได้เหรอพี่
กระโดด ช่วยด้วย
เอา
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เอามาก่อนเอามาลงมานี่ก่อนลงมานี่ก่อนขึ้นมาใหม่ขึ้นมาใหม่ขึ้นมาใหม่ก่อน
ตัวเดียว
ติดไรติดไรติดไรก่อนขึ้นมา เอาไปยังไปยังไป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  เอาไปไหนแล้ว เฮ้ยติดอะไรติดอะไรติดอะไร
ว้าย
นี่ดึงเลยดึงพระจันทร์ดึงพันหมีได้ไหมเฮ้ยดึงพันหมี พันหมีโดนพันหมีดึง ไอ้จิ๊บ อึ๊บไปฮะโอเค อึ๊บ อึ๊บ โอเคนะ ไอ้จิ๊บ นะฮะมาแล้ว เฮ้ยล่วง เฮ้ยหายขึ้นไปได้ขึ้นไปได้ เฮ้ยพึ่งขึ้นไปเลยไปเลย
อาจารย์
ฮะ
อยู่ตรงนี้ก่อนหยุด มาตรงนี้มาตรงนี้
ตรงนี้ทำไมฮะ
เอ้ย
เอาทำไมติด
เดินไม่ได้โอ้เดินเดี๋ยวเดินอยู่ตรงนี้
อยู่เนี่ยหัว
เห็นด้านล่างไหม
ทำไมฮะ
เดินลงไปข้างล่าง
เฮ้ยอย่าอย่าอย่า โอ้ยหยอโอ้โหร้อยกว่า เยอะโอ้โหล่วงโอ้โหล่วงไกลเลย
โอ้ดูเพื่อนดิดูเพื่อน
โอ้แล้วล่วงไกลซะด้วยนะโอ้โหนี่ต้องเป็นด่านหนึ่งแน่เลยนะ
ไป อยู่ตรงนี้ ไป
โอ้โห ล่วงมาถึงด่านศูนย์เลยฮะ0M แล้ว
ดีใจไหมฮะ
โอเค
ดีใจไหม ดีใจไหมที่ถึงศูนย์แล้วอ่ะ
เย้ โอเคฮะ ถ้าใครอยากให้เราเล่นต่อนะฮะเม้นบอกเราหน่อยนะฮะ
Yes
เยอะ วันนี้เราต้องไปแล้วนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองพ่อลูกด้วยนะฮะวันนี้ต้องไปแล้วฮะบ๊ายบายเย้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  ชานเกมเมอร์